1
โอเคครับวันนี้เราจะมาเล่นไพ่วาวกันเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเลือกไพ่ไปก่อนหนึ่งใบเดี๋ยวผมกรีดไพ่อย่างนี้บอกให้หยุดเมื่อไหร่ก็ได้หยุดแล้วก็ไปดู มา โอเคไม่เปลี่ยนใจนะไม่ได้เอาใบนี้นะครับให้หยุดใบนี้นะดูไว้ให้กล้องดูด้วย ให้กล้องดูให้กล้องดูโอเค เสียบมาตรงไหนก็ได้ครับ สับไพ่ให้ผมเลย โอเค ทีนี้ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ผมมีตัว ช่วยหาไพ่เป็นผู้ช่วยผมตัวนี้เป็นแผ่นฟิล์มใสๆโอเคเป็นผู้ช่วยของผมเลยเอาไว้หาไพ่ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยว ถามก่อนครับว่า ไม่มั่นใจเหมือนกันใช่ใบนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเปิดใบแรกให้ดู ใช่ใบนี้ไหมครับใช่ไหมสองโพแดงนี่ไม่ใช่ ไม่ใช่ เดี๋ยวเอาสองโพแดงเนี่ย เข้ามาในฟิล์มตัวนี้ โอเค เป็นสองโพแดงนะทีนี้ ที่ผมบอกเป็นผู้ช่วยเวลาเราเปลี่ยนไพ่ ขยับ ใช่ไหม บางคนบอกสองโพแดงอยู่ไหนสองโพแดงอยู่ในสำรับเหมือนเดิมครับ นี่สองโพแดงอยู่นี่